หลังจากที่ตัดต่อคลิปวิดีโอเสร็จแล้วหากต้องการจะอัปโหลดคลิปวิดีโอไปยัง YouTube โดยตรง ให้คลิกไปที่ Produce and Share เลือกไปที่ Share to YouTube แล้วก็คลิกปุ่ม Next หรือ คลิกไปที่ลูกศรที่อยู่ติดกับแชร์ พอคลิกมามันก็จะมีอยู่ สาม รายการก็คือ Produce and Share Share to screencast dot com Share to Share to YouTube จากนั้นก็ป้อน username เข้าไป ป้อน password แล้วก็คลิกปุ่ม next ถ้าสามารถเชื่อมต่อกับทาง YouTube ได้ก็คือมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต และเมื่อป้อนรหัสผ่านถูกต้องก็จะมีการติดต่อไปยัง YouTube เมื่อติดต่อผ่าน คือป้อนรหัสผ่านป้อน User ถูกต้อง มันก็จะมีช่องให้ป้อน Title Title ก็คือชื่อเรื่องสำหรับการป้อนชื่อเรื่องนั้นก็แนะนำอย่าป้อนยาวมาก เพราะถ้าป้อนยาวถึงแม้ว่าอัปโหลดไปแล้วก็จะเกิด Error ขึ้น Description ก็คือรายละเอียดเกี่ยวกับคลิปคืออธิบายส่วนนี้ให้ผู้ชมนั้นได้เห็นภาพรวมของคลิปวิดีโอว่าเราพูดถึงอะไรแสดงอะไร Tag Tag ก็คือคำที่จะทำให้คือคำสั้นๆที่จะแสดงให้เห็นภาพรวมของคลิปวิดีโอ แล้วก็คนจะใช้คำคำนี้มาค้นหาเจอคลิปวิดีโอของเรา Category ก็คือเลือกถ้าเป็นคลิปวิดีโอสอนก็อาจจะใช้ how to หรือว่าอาจจะเป็น education ก็เลือกให้เหมาะสม Privacy นี่ก็คือเป็นการกำหนดว่าคลิปวิดีโอเนี้ยถ้าเป็น public ก็คือหมายถึงว่าใครๆก็ชมได้ ถ้าเกิดเป็น private เนี่ยก็จะเป็นส่วนตัวใครที่ไม่มีลิงก์ก็จะไม่สามารถดูได้ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าจะทำให้คนอื่นดูเนี่ยส่วนใหญ่จะนิยมเป็น Public จากนั้นก็คลิกปุ่ม Finish หลังจากที่คลิกปุ่ม Finish เนี่ยมันจะมีอยู่ สอง ขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือจะเป็นการเข้ารหัสวิดีโอ ขั้นตอนที่ สอง ก็จะเป็นการอัปโหลดวิดีโอที่เข้ารหัสเสร็จแล้วเนี่ยไปยัง YouTube ถ้าไม่เกิด Error อะไรขึ้นก็คืออย่างเช่นชื่อของ title นั้นที่เป็นภาษาไทยเนี่ยไม่ยาวจนเกินไป หรือการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตเป็นปกติก็จะไม่เกิด Error ก็สามารถจะอัปโหลดได้เสร็จเรียบร้อยเลย